ตอนนี้เต้ยบุกแล้วครับ เด็กคนนี้ก็บุกเหมือนกัน เฮ้ยโอ้โหโดนปลาบอมเคลียร์มา หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับตอนนี้ GM ก็สร้างเซอร์ไพรส์นะขึ้นนำสมุทรกรเป็น 1-0 ก็เป็นประจำนะครับบ่อยครั้งที่ GM จะขึ้นนำ คล้ายๆกับ EHS เหมือนกันนะครับ GM ชอบนำเขานะแล้วก็รักษาไว้ไม่ได้ วันนี้จะรักษาได้หรือเปล่า ต้องถามพี่หน่อย V3
เออดิ ไม่น่าคุยเลย โดนเลย
วันนี้พี่บอยนะครับ พาราที่ปรึกษาทีมเจมก็มาด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยใส่ใจฟุตบอลเท่าไหร่ไปชอบไปใส่ใจรถถังนะ GM นี่ เพิ่งกลับมาคบกันนัดนี้นะครับในรอบ10 นัดที่ผ่านมานี่เพิ่งมาคบกันนี่นะครับ คบแบบว่าแบบมาแบบ พร้อมนะครับ วันนี้ขาดแค่พี่เอสคนเดียวนะ เป็นครึ่งเวลาหลังนะครับตอนนี้เริ่มกันแล้วเหลือเวลาอีก20 นาที ทำได้เป็นคนเปิดแต่ว่าเปิดมาให้ตั้ม โดนไอ้ตรงนี้โดนสกัดออกไป โอ้ยโอ้โหลูกนี้มีโอกาส เกือบลูกชุลมุนครับที่หน้าประตูของโนสไลด์ แต่เคลียร์มา หน่อยวิสาตอนนี้ลูกมาตั้งเปิดให้กับปอง ปองเปิดให้กับโกโก้วันนี้โกโก้นี่มันเล่นหน้าครับวันนี้ถอยมาเล่นปีกซ้าย ขวางสนามให้กับหน่อยวิสามเปิดให้กับโกโก้โกโก้จับลูกล็อกไม่ผ่านแบงค์ จน ขอบคุณน้ำมันหล่อลื่นด้วย เป็นสิ่งไม่ดีนะครับสำหรับแอลกอฮอล์ แต่ว่าขอบคุณมากครับ จุงครับ จุงเปิดมาให้กับไอ้ลูกนี้ไม่ผ่านนะครับคนนี้นะครับ หัวใจของที่สำคัญของเจมอีกท่านหนึ่งก็คือผู้รักษาประตูพี่ก๊อตนะครับ นี่อยู่ร่วมทีมเจมมาหลายสมัยนะครับ ฤดูกาลนี้ได้กลับมาเฝ้าเสานะครับติดภารกิจบ่อยครั้งฤดูกาลนี้มาบ่อยขึ้น โอ้โหขุน เต้ยครับตรงนี้ขวางเอาชีวิตขวางเลยครับ ไม่รู้เจ็บหรือเปล่า สำหรับ วันเสาร์นะครับจะมีลีกเปิดใหม่ครับลีก14นะครับ ท่านใดสนใจถ้าว่า17มันแรงไป11มันเบาไปก็มาลีก14นะครับ ในทุกวันเสาร์ เล่นกันคนละระบบนะครับสองทีมนี้ เจมมัน2-3-1อุ้ยลูกนี้หลุดไปแล้วลูกนี้รอดหรือเปล่าลูกนี้โอ้โหตั้มอาศัยความขยันครับลงไป เกี่ยวไป วันนี้เจมนั้นได้ประธานสโมสรกลับมาด้วยนะครับ เจมไม่ตั้งใจพิเศษทีเดียว โดยเฉพาะหน่อยอีสานไม่ตั้งใจมาก ไปเจอกับวีสามลูกนี้ ถึงลงไป ตั้งยิงลูกนี้โอ้โห ระวัง เป็น เนมี่นะครับ โอ้โหนี่ตามมาคว้าไม่ได้ นี่เปิดให้กับแบงค์มิติมาให้กับจุง เอา บีสามเปิดขึ้นมาให้กับเอก ตรงนี้เจอกับเต้ยเต้ยมากดดันอยู่ข้างหลังเปิดมาให้ขุนนี่ยิงครับดูนี้ ยังไม่ถนัด แต่ยังนำอยู่ 1-0 ครับสำหรับเจมส์สปอร์ตแมน เอก เจอกับเต้ย เตะอัดออกมาครับ GM สู้ด้วยใจครับวันนี้ โอ้โหจุงไปได้เรื่อย โอ้โหตัวโก้นี่ทุ่มเทมาก เอก ตั้มคืนให้เอกลูกนี้คอสไปได้ประตูลูกนี้ตั้มยิงโอ้โห ไม่พลาดนี่ครับยังไว ท่ามกลางเสียงเชียร์ที่ดังสนั่น แบงค์ยังมีความพยายามครับหมูสไลด์ ไอ้มีโอกาสแล้วลูกนี้ล็อกยิงหน่อยมีสามสกัดไม่ได้โอ้โหโอ้โหนี่ครับช่วยกัน 3-4 ชั้นครับหมู GM นี่นะอย่างเทคนิคครับแม่ ใช้ความเก่าครับเอกฮอนด้า โอ้โหหน่อยมีสามลูกนี้โอ้กรรมการให้ต่อไป โอ้กรรมการบอกว่าเป็นลูกมายาครับลูกนี้ โอ้ย GM นี่จะหยุดยั้งหมูสไลด์นี่ มัน ต้องใช้พลัง 3-4 เท่านะความขยันเป็นพิเศษนะครับ ปั๊ม เอาเอกขึ้นมาตั้ม ในนี้นี่ มีผู้จัดการทีม GM เนี่ย สองคนนะก็คือตั้ม หน่อยวิสาเป็นผู้จัดการนะประธานก็มาครับ แล้วว่าที่ประธานโกโก้นี่ก็มาด้วยวันนี้แหมมันเล่นไม่ดีไป ได้ยังไงเนี่ย โอ้โห เอาละเอา วีสามมันต้องตั้งใจพิเศษนะ เลขาธิการ กลุ่ม YELC นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่เลยต้องตั้งใจนะ เดี๋ยวโดนปลด
หายใจไม่ทัน จะวาย3 อาทิตย์แล้ว 4 อาทิตย์แล้วมั้ง
ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้นี่ นัดสุดท้าย AHS จะไม่ต้องทำงานหนักนะครับ ยัง ชนะสรรพากรนี่ไม่ยากนะครับ แต่ว่าชนะไปก็ไม่มีความหมายนะครับนัดสุดท้าย นอกจากอยากชนะแชมป์นะ อ๋อหนีบ๊วยโอ้ใช่ใช่ใช่ต้องหนีบ๊วยให้ได้ครับ ได้ครับถ้าชนะหนีบ๊วย วีสามยิงโอ้โห นานๆ นี่ครับเวลาได้บอล ผู้เล่นเจมมากัน3 คนเลยนะครับ ขยันมากเอายิงโอ้โหนี่ปอม นี่เป็นนักเตะ ฝีมือพัฒนายอดเยี่ยมประจำลีกนี้นะครับ นักเตะแห่งฤดูกาลนะครับ
เฮ้ยข้างนอกข้างนอกเฮ้ย โอ้ยพาจี้ไว้กรรมการ
เอาละครับโอ้โห โอ้โหครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โห เอาครับนี่ครับตอนนี้ ระวังครับระวังด้วยระวังด้วย โอ้โหเซฟอีกครับมีปอด เดี๋ยวไปให้ไอ้โดนตั้มเคลียร์มา ครับระวังครับระวัง โอ้โห ครับ มันเนี่ยมันเป็นวันของเขาแล้ววันของ GM มันไม่ใช่วันของหมูสไลด์ครับ นี่ครับ โอ้โหมาแล้วครับหมูสไลด์ มาแล้วความหวังยังไม่หมดสิ้นครับราคายังไม่หมดยกต้องสู้กันต่อไป ไล่ไปนับ 1-2 จากเอกฟอเรส ประมาณ7 นาทีนะกว่าๆรวมทดแล้ว
ไปเหลืองไปเหลือง
ฟอม ถ้าเจมยันได้วันนี้สรรพากรจะจ่ายค่าสนามให้นะครับ เพราะเจมเป็นทีมรักสุขภาพครับเบียร์ไม่กินครับ ไม่รับเบียร์ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเกิดอะไรขึ้นที่ โพ soccer ครับโอ้โห สิ่งมหัศจรรย์หรือเปล่าเนี่ยครับ
เข้านี้ทำไมไม่เข้าบอลกัน
มันเป็นลูกฉลับนะครับมัน ช่วยใครไม่ได้โทษใครไม่ได้จริง
บอลกันดิไม่ยืนกันนะ เข้าบอลไปเลยขวางทางบอลน่ะ
ตอนนี้หวยออกได้ทุกหน้าแล้วนะครับตอนนี้ แชมป์นั้น ตำแหน่งแชมป์โอ้ย นี่ยิ้มเหมือนนักเตะเชลซีเลยนะเนี่ย นักเตะเชลซีผมยาวๆชื่อนะ เดวิดหลุยส์นะครับ พอได้ทำผู้ฝ่ายิ้มนะครับรูปนี้คล้ายๆกัน นะครับเวลานะครับเหลืออีกพอสมควรครับตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ เบส เอา เกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้โอ้โห ลูกนี้
แดงเข้าข้างหลังอ่ะแดงเลยแดงเลย
เดี๋ยวครับบอลครับบอลครับ ไปเหลือไปแล้วนะครับไปเหลือไปแล้วระวังด้วยระวังด้วยครับระวังด้วย
แต่นักกีฬาไม่มี
โอ้ยโอ้ย หมูสลัด โอ้เดือดร้อนสนามอีกแล้วครับบอลก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วเนี่ย เขาแฮตทริกได้แล้วเอาลูกบอลกลับบ้านด้วยนะ เดือดร้อนอีกเดือดร้อนสนามบอลไม่มี มันเป็นแฮตทริกของเขาเลยนะ แต่เวลาไม่หมดครับ มันเป็นมวยได้ใจครับ
ทีมนี้มันประมาณ17 ล้านอะ
ป้อม เอ้ยเข้าไปได้ หมดมันไล่แล้ว โอ้โหคู่นี้มัน มวยคู่โดดเดือดที่ว่าเลย มีเหตุการณ์นี่หลายเหตุการณ์เหลือเกิน ยิ่งกว่าโศกนาฏกรรมดราม่าแอคชั่นนะครับคู่นี้ ลูกน้ำเตะกันดูเดือดด้วยครับโอ้ซัดกันบวกเพี้ยพวกเพี้ยเอาเข้าไปเอาพอครับพอเบาๆครับผู้เล่น ไม่ต้องไปมันตามคนภาคนะครับ เบาครับเบาๆ เดี๋ยว เบส เอก เอกขึ้นมาหน่อยวิสามเปิดไปหน้าประตูลูกนี้ มีเอาโก้ โก้ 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 เอาแล้วครับตอนนี้ เอา มันเกิดทุกสิ่งเกิดขึ้นทุกอย่างครับในเกมนี้โอ้เหลือเวลา1 นาทีด้วย โอ้โห โอ้โหนะครับตอนนี้ มันหนังชีวิตนะครับ นี่ครับสงครามไม่จบอยู่ที่นับศพทหาร ดูหน่อยวิสามดูความขยันของหน่อยวิสามครับเติมเพชรโดนลูกนี้บุกเข้าไป เบสดักไม่ได้เอา เบสเราเบียร์ลงไปเปิดครับเอกไปไม่ได้ประตูลูกนี้โกโก้มีเอ้ยจิ๊กเลย โอ้ข้ามคานเอา ฟางขึ้นมาตรงนี้โอ้โหปอมโลเคมาโกโก้ โกโก้ล็อกโอ้โหยังได้อยู่ครับโกโก้เอา จุ๋ม หน่อยวิสาเปิดไปเอกลูกนี้มีโอกาสลูกนี้เอกทำไงเอกเปิดไปดูชัด โอ้โหแล้วนี่ มันเฮกันคนละที เฮกันคนละครั้งนะครับ แต่คนที่เฮครั้งสุดท้ายนั้นมักจะได้เปรียบนะครับ มันหลายเรื่องมากครับวันนี้ หลังจากที่ได้
เบสเอาตัวเบสเอาตัว ดูทางบอลด้วยเบส
มันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ไม่มีอะไรจะเสียครับสำหรับหมูสไลด์ตัวนี้ต้องบุกหมดนะครับตัวนี้มีนี่ก็ขึ้นมาแล้ว แบบนี้นี่ถ้าเป็น มวยนี่ต้องจ่ายนะคู่ดูเดือดนะครับ ไม่ใช่แอนตาซินนะครับจะจ่ายแจกเอา
พี่โก้นู่นเลยพี่โก้
โกโก้เนี่ย
ไปตาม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  เบสดักคนด้วยเบส
เอาระวังระวัง เอาครับระวังมันลื่นมันลื่น
เบสดูคนด้วย
มันเป็นเกมแห่งความ ศักดิ์ศรีเกมแห่งชีวิตนะครับ เห็นพี่เจมส์นี่เล่นเหมือน ไม่
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ